คนรวยกับคนจนใช้เงินต่างกันแบบนี้ครับจึงทำให้คนรวยรวยขึ้นและคนจนจนลงต่างกันยังไงครับต่างกันตรงที่ว่าคนจนเนี่ยอยากได้อะไรก็จะเก็บเงินเพื่อซื้อสิ่งนั้นครับยกตัวอย่างเช่นอยากจะได้สินค้าตัวนี้อยากจะได้ของนี้เลยก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บหอมรอมริบแล้วก็ซื้อหรือถ้าเกิดในทางกลับกันอาจจะซื้อก่อนก็ได้แล้วก็ ผ่อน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 ไปเรื่อยพูดง่ายๆคือทำงานนะครับเอาเงินที่ได้จากการทำงานนะครับทั้งหมดมาเพื่อซื้อสิ่งนี้ครับ ถูกไหมฮะนี่คือความคิดแบบโดยคนทั่วไปซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะสอนคุณแบบนี้เหมือนกันอยากได้จักรยานใช่ไหมลูกอยากจะได้ของเยอะของเล่นลูกเก็บเงินสิลูกนะครับเพียงเก็บนะฮะวันละบาทวันละสลึงนะครับวันละ10 บาท20 บาทสุดท้ายก็ได้จักรยานสุดท้ายก็ได้ของนี่คือวิธีการคิดแบบคนจนแต่วิธีการคิดแบบคนรวยเขาไม่คิดอย่างนี้ครับเขาจะคิดว่า ทำงานเก็บเงินและเอาเงินมาลงทุนเอาดอกผลที่ได้จากการลงทุน เอาไปซื้อสิ่งที่อยากได้ครับเห็นไหมมันจะแตกต่างกันนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ อยากได้สินค้าอยากได้ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณ ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินปุ๊บแล้วคุณไปซื้อสินค้านี้แน่นอนมันซื้อได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณซื้อไปเสร็จปุ๊บเงินที่คุณหามาในระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยมันหมดไปแล้ว มันหมดไปเรียบร้อยแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะเบื่อสินค้าชิ้นนี้แล้วคุณก็ขายมันทิ้งไปวันหนึ่งมันเก่าขายมันทิ้งไปมือถือปีนี้มูลค่าขนาดนี้ปีหน้าออกรุ่นใหม่มารุ่นมัน drop ลงแล้วเนี่ย หรือรถยนต์มันไปแล้ว เห็นไหมพอมูลค่ามันตกสิ่งที่คุณทำมาตรงนี้นะครับคุณทำมาปีหนึ่งคุณทำมา10 เดือนสุดท้ายมูลค่าการงานคุณก็ตกลงไปอีกเพราะว่า ของมันด้อยคุณค่ามันด้อยมูลค่าไปเรื่อยๆคุณก็ต้องเหนื่อยตลอดชีวิตเพื่อจะทำงานหาเงินทำงานหาเงินเพื่อซื้อแต่คนรวยเขาบอกว่าเขาทำงานหาเงินจริงฮะแต่เขาเอาเงินมาลงทุนและเอาดอกผลจากการลงทุนเนี่ย เอาไปซื้อครับดังนั้นเมื่อสินค้าตัวนี้ต่อให้มันด้อยค่าปีหน้า iPhone เปลี่ยนรุ่นแล้วไม่เป็นไรฮะเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวนี้เขาลงทุนมันยังเป็นเครื่องผลิตเงินให้เขาอยู่ หุ้นที่มันยังอยู่ใน ตลาด มันยังมีปันผลอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะลงทุนคอนโดให้คนปล่อยเช่ามันก็ยังเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณอยู่หรือคุณลงทุนกับ ความรู้ความรู้ยังอยู่ในสมองคุณอยู่เลยมันก็ยังสามารถผลิตสินค้าต่างๆมันสามารถผลิตเงินต่างๆให้คุณได้อยู่เพราะมันคือการลงทุนที่มันลงทุนไปกับตัวคุณเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นความต่างมันคือต่อให้สินค้าที่มันด้อยคุณค่ามันปีหน้ามูลค่ามันตกหรือมันพังหรือคุณขายมันทิ้งไป แต่สิ่งที่มันอยู่ในหัว สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณลงทุนทรัพย์สินที่คุณลงทุนธุรกิจที่คุณลงทุนมันยังอยู่มันยังสร้างเงินให้คุณอยู่ แล้วนอกจากนั้นแล้วมันยังสร้างเงินให้คุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นต่อไปคุณทำงานหาเงินมาสุดท้ายเอามาลงทุนเอาดอกผลจากการลงทุนไปซื้อสิ่งที่คุณอยากได้นั้นพอคุณเห็นคนรวยที่เขาซื้อ กระเป๋าซื้อนาฬิกาซื้อ luxury ซื้อแบรนด์เนมหรือได้มาอยู่ในวิลล่าหรูๆมันไม่ได้เอาเงินที่เขาเก็บมาตลอดมาทำแต่เขาเอาเงินที่เขาเก็บเอามาลงทุนและเอาดอกผลจากการลงทุนไปซื้อวันหนึ่งที่เขาใช้แล้วสิ่งที่มันหรูๆสิ่งที่เขาซื้อไลฟ์สไตล์ มันหมดไปใช้แล้วหมดไปแต่เครื่องจักรเครื่องผลิตเงินเครื่องนี้ มันยังอยู่มันก็ผลิตเงินให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่าง หรูหราฟู่ฟ้าตลอดครับและนี่คือความต่างที่ทำให้คนรวยเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงินแต่เขาทำงานเพื่อสร้างเครื่องผลิตเงิน ต่อไปในอนาคตครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นเรามีคลิปที่จะสอนสร้างเครื่องผลิตเงินในสมองคุณนะฮะเรามีความรู้วิธีการขายวิธีการทำการตลาดการธุรกิจเยอะมากเลยครับกว่า 1,200 คลิปวิดีโอฮะซึ่งผมทำไว้แล้วแล้วก็อยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit แล้วก็ทุกวันก็จะมีคลิปใหม่ที่จะอัปเดตให้คุณตลอดเวลาครับอยู่ใน Facebook นะฮะแล้วเกิดคุณกลัวที่จะพลาดคุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ เรื่อยๆคุณก็ต้องเหนื่อยตลอดชีวิตเพื่อจะทำงานหาเงินทำงานหาเงินเพื่อซื้อแต่คนรวยเขาบอกว่าเขาทำงานหาเงินจริงฮะแต่เขาเอาเงินมาลงทุนและเอาดอกผลจากการลงทุนเนี่ย เอาไปซื้อครับดังนั้นเมื่อสินค้าตัวนี้ต่อให้มันด้อยค่าปีหน้า iPhone เปลี่ยนรุ่นแล้วไม่เป็นไรฮะเพราะอะไรเพราะไอ้ตัวนี้เขาลงทุนมันจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้เขาอยู่ หุ้นที่มันยังอยู่ใน ตลาด มันจะมีปันผลอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะลงทุนคอนโดให้คนปล่อยเช่ามันก็ยังเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณอยู่หรือคุณลงทุนกับ ความรู้ยังอยู่ในสมองคุณอยู่เลยมันก็ยังสามารถผลิตสินค้าต่างๆมันสามารถผลิตเงินต่างๆให้คุณได้อยู่เพราะมันคือการลงทุนที่มันลงทุนไปกับตัวคุณเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นความต่างมันคือต่อให้สินค้าที่มันด้อยคุณค่ามันปีหน้ามูลค่ามันตกหรือมันพังหรือคุณขายมันทิ้งไป แต่สิ่งที่มันอยู่ในหัว สิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณลงทุนทรัพย์สินที่คุณลงทุนธุรกิจที่คุณลงทุนมันยังอยู่มันยังสร้างเงินให้คุณอยู่ แล้วนอกจากนั้นแล้วมันยังสร้างเงินให้คุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นต่อไปคุณทำงานหาเงินมาสุดท้ายเอามาลงทุนเอาดอกผลจากการลงทุนไปซื้อสิ่งที่คุณอยากได้นั้นพอคุณเห็นคนรวยที่เขาซื้อ กระเป๋าซื้อนาฬิกาซื้อ luxury ซื้อแบรนด์เนมหรือได้มาอยู่ในวิลล่าหรูๆมันไม่ได้เอาเงินที่เขาเก็บมาตลอดมาทำแต่เขาเอาเงินที่เขาเก็บเอามาลงทุนและเอาดอกผลจากการลงทุนไปซื้อวันหนึ่งที่เขาใช้แล้วสิ่งที่มันหรูๆสิ่งที่เขาซื้อไลฟ์สไตล์ มันหมดไปใช้แล้วหมดไปแต่เครื่องจักรเครื่องผลิตเงินเครื่องนี้ มันยังอยู่มันก็ผลิตเงินให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่าง หรูหราฟู่ฟ้าตลอดครับและนี่คือความต่างที่ทำให้คนรวยเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงินแต่เขาทำงานเพื่อสร้างเครื่องผลิตเงิน ต่อไปในอนาคตครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นเรามีคลิปที่จะสอนสร้างเครื่องผลิตเงินในสมองคุณนะฮะเรามีความรู้วิธีการขายวิธีการทำการตลาดการธุรกิจเยอะมากเลยครับกว่า 1,200 คลิปวิดีโอฮะซึ่งผมทำไว้แล้วแล้วก็อยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit แล้วก็ทุกวันก็จะมีคลิปใหม่ที่จะอัปเดตให้คุณตลอดเวลาครับอยู่ใน Facebook นะฮะแล้วเกิดคุณกลัวที่จะพลาดคุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ